สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง EMMS สอนภาษาอังกฤษติวสอบอีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับเรากลับมาอยู่ในเรื่องของ suffix นะครับใน playlist ของภาษาอังกฤษดิ้นได้ EP ที่ 5 แล้วนะครับ วันนี้ก็พาดหัวมาด้วยเรื่องของ adjective แล้วจะเปลี่ยนไปเป็นคำนามนะครับ โดยการเติม ty ity แล้วก็ ment นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ดูแล้วน่าจะ ง่ายใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราเข้าสู่บทเรียนกันเลยครับ เอาละนะครับ3คำนี้นะครับเป็นคำที่ยกตัวอย่างขึ้นมานะครับ คำที่1นะครับ activity salinity security สิ่งที่เราสังเกตเห็นเนี่ย3คำนี้คืออะไรครับ คือคำที่มันลงท้ายด้วย ity นะครับ ลงท้ายด้วย ity แล้วยังไงต่ออ่ะนะครับคำพวกนี้นะครับ เมื่อเราสังเกตว่ามันลงท้ายด้วย ity เนี่ยแสดงว่ามันเป็นคำนามแน่ๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นอย่างหนึ่งที่เราต้องสังเกตแล้วนะว่าเฮ้ยลงท้ายด้วย ity มันจะต้องเป็นคำนามครับ แล้วยังไงต่อครับ เมื่อมีการเติม ity เข้ามาเนี่ยนะครับแสดงว่ามันต้องมีรูปเดิมมาก่อนใช่ไหมเพราะว่าตอนนี้เรากำลังเรียนเรื่องของ suffix ใช่ไหมครับ เรามาดูซิว่ามันมาจากคำเหล่านี้ใช่ไหมนะครับ activity ก็มาจากคำว่า active salinity ก็มาจากคำว่า saline security ก็มาจากคำว่า secure สังเกตเห็นอะไรอีกครับ สังเกตเห็นว่าคำพวกนี้นะครับคำพวกนี้ มันลงท้ายด้วยอะไรครับ ลงท้ายด้วยตัว e ครับ ลงท้ายด้วยตัว e และคำทั้งหมดนี้นะครับเป็นคำ adjective ทำไมต้องสังเกตว่ามันต้องลงท้ายด้วยอะไรด้วยนะครับ เพราะมันเข้าไปอยู่ในกฎไงว่า ถ้าเกิดว่ามันลงท้ายด้วยตัว e เนี่ยนะครับ เราก็จะมีการ drop e ทิ้ง หรือว่าเราจะตัด e ทิ้งก่อนแล้วค่อยเติม ity ลงไป ดังนั้นเราก็จะ wrap the idea ในคลิปนี้นะครับ คือคำคุณศัพท์นะครับที่ลงท้ายด้วยตัว e เอาแค่ตรงนี้ก่อนนะ คำคุณศัพท์นะครับที่ลงท้ายด้วยตัว e เนี่ยนะครับ เราจะตัด e ออกก่อนครับ แล้วเราก็เติม ity ลงไปได้ครับ จาก active นะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็น activity นะแล้ว drop e ออกนะครับ แล้วเติม ity ลงไป saline ก็ตัด e ออกครับ แล้วก็เติม ity ลงไปนะ secure ตัด e ออกเช่นเดียวกันและเป็น security นะครับ เอาละคราวนี้ตัวที่อยู่หน้าจอเราเนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นคำที่ลงท้ายด้วยตัว e นะ แต่อยากจะให้สังเกตนิดหนึ่งนะครับ ว่าคำเหล่านี้นะครับ มันเป็นคำกริยา มันไม่ใช่คำคุณศัพท์ที่เรา wrap the idea ไปเมื่อกี้นะครับ ก็คือมันเป็นคำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วยตัว e และเราก็จะ drop e ทิ้งใช่ไหมแล้วก็เติม ity ลงไปก็จะกลายเป็นคำนาม แต่คราวนี้ครับคำที่อยู่บนหน้าจอนี้นะครับ เช่นคำว่า execute educate donate compensate คำพวกนี้เป็นคำกริยาทั้งหมดนะครับอ่ะดังนั้นในเมื่อถ้ามันเป็นคำกริยา มันก็จะใช้กฎที่เรา wrap the idea ไปเมื่อกี้ไม่ได้นะเราใช้กฎในการ drop e แล้วเติม ity ลงไปไม่ได้ครับ เราเรียนไปแล้วเรื่องหนึ่ง ถ้าเรายังจำได้ ผมจำไม่ได้ว่ามัน EP ไหนนะ แต่เราเรียนแล้วในเรื่องของการที่เราจะทำ verb ไปเป็น noun เนี่ยใช่ไหมครับ เราก็จะ drop e ทิ้งเช่นเดียวกันใช่ไหม drop e ทิ้งแล้วเราก็เติม an ลงไป เติม ion ลงไป execute ที่แปลว่าดำเนินการ แปลว่าประหารชีวิตนะครับ ก็จะกลายเป็น execution นะก็เป็นการประหารชีวิตการสังหารนะครับ หรือ educate ที่แปลว่าศึกษานะครับ เราก็ drop e ทิ้งครับ แล้วเติม an ลงไปก็จะกลายเป็น education ก็จะแปลว่าการศึกษาใช่ไหม donate ที่แปลว่า บริจาคใช่ไหม drop e ทิ้งลงไป ก็จะกลายเป็น donation ก็แปลว่าการบริจาค compensate แปลว่าชดเชยให้ครับ ดังนั้นพอเรา drop e ทิ้งเติม an ลงไปกลายเป็น compensation อาจจะหมายถึงเงินชดเชย ค่าชดเชย หรือการชดเชยก็ได้นะครับ เห็นไหมเมื่อมัน drop ลงไปแล้วนะครับ เติม an ลงไปปุ๊บเรามันก็จะกลายเป็นคำนามอย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ เอาละบนจอนี้นะครับ เราก็จะมีชุดคำศัพท์ขึ้นมาใหม่อีก 3 คำก็คือคำว่า commitment entertainment amusement ทั้ง 3 คำนี้สังเกตง่ายเลยใช่ไหมครับ ว่ามันลงท้ายด้วยคำว่า ment ใช่ไหม commitment แปลว่าการส่งให้พิจารณา หรือว่าอาจจะหมายถึงการมอบหมายก็ได้นะครับ entertainment หมายถึงการให้ความบันเทิงนะครับ และ amusement อาจจะหมายถึงความเพลิดเพลิน หรืออาจจะหมายถึงงานมหรสพก็ได้นะครับ เอาละเมื่อที่แปลมาเมื่อกี้ผมเคยพูดไว้ว่าเมื่อไหร่ถ้าเราแปลมาเป็นคนสัตว์สิ่งของสถานที่ และมันเป็นและ abstract นะครับ ก็คือนามที่มีชื่อแต่ไม่มีตัวนะครับ อย่างเช่นการหรือความนะครับคำใดที่แปลมาเป็นการและความเนี่ยแสดงว่าคำนั้นเนี่ยเป็นคำนามนะครับ ทั้งหมดเป็นคำนาม และคำพวกนี้มันก็จะมี root ของมันใช่ไหมก็คือมีรูปก่อนหน้าที่เราจะเติม ment ลงไปนะครับ ก็คือคำว่า commit ที่แปลว่าส่งให้หรือมอบหมายนะครับ entertain ก็คือทำให้บันเทิง amuse ก็ทำให้เพลิดเพลินคำทั้งหมดนี้ผมแปลให้ว่าส่งให้ใช่ไหมเป็นกริยานะครับ มอบหมายทำให้เพลิดเพลินคำเหล่านี้เป็นคำกริยาทั้งหมด และเมื่อเราเติม ment ลงไปเห็นไหมครับ เติม ment ลงไปปุ๊บก็จะมีความหมายว่าการส่งให้พิจารณา entertainment ก็คือความบันเทิง การให้ความบันเทิง amusement การทำให้เพลิดเพลินหรือหมายถึงงานมหรสพด้วยนะครับ เราก็จะมา wrap the idea ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ ก็คือคำกริยาเนี่ยนะครับ เราเอา ment มาเติมปุ๊บ ก็จะกลายเป็นคำนามนะครับ เอาละวันนี้เราก็ได้ไปอยู่ 2 กฎใช่ไหมครับ ก็คือคำ adjective ใช่ไหมครับคำ adjective ที่ลงท้ายด้วยตัว e เราจะ drop e ทิ้งและเราก็เติม ity ลงไปนะครับ เติม ity ลงไป และก็จะกลายเป็นคำนาม และอีกหนึ่งเรื่องวันนี้ก็คือ verb ใช่ไหมคำกริยานะครับ สามารถเติม ment ลงไปแล้วจะกลายเป็นคำนามเช่นเดียวกัน วันนี้คือ adjective to noun แล้วก็เป็น verb to noun แถมลงไปด้วยนะครับ เอาละคราวนี้เรามา practice แล้วนะครับ ก็เราก็จะมาเดาเหมือนเดิมว่าคำเหล่านี้มันมี root ของมันมาจากคำไหนซึ่งน่าจะง่ายครับ เพราะว่าบทเรียนนี้นะครับ เป็นบทเรียนที่ 5 แล้วนะครับ และเราก็ผ่าน suffix หลายตัวมา ดังนั้นกฎจะเริ่มซ้ำกันละนะกฎเริ่มซ้ำกันข้อสังเกตจะเริ่มมองง่ายขึ้น เพราะว่าเราเริ่มมีชุดความรู้พื้นฐานละ ต่อไปเนี้ยพอเราเห็นเราก็จะอ๋อได้ทันทีนะครับ เรามา guess what are these words from เริ่มเลยนะครับคำที่หนึ่งนะครับ reality reality ตัวนี้แน่นอนชัดเจนใช่ไหมครับ ตัวนี้ไม่ได้drop e เห็นไหมแต่สามารถเติม ity ลงไปได้นะครับ reality แปลว่าความเป็นจริงนะครับ Abandonment abandonment abandon แปลว่าละทิ้ง abandonment ก็คือ verb มาจากขอโทษ มาจาก verb แล้วเติม ment ลงไปก็กลายเป็นคำนามครับ รากศัพท์ของมันคือคำว่า abandon ที่แปลว่าละทิ้งนะครับ ต่อไปครับ investment มองออกเลยใช่ไหมครับ เป็นการเอา verb มาเติม ment นั่นเองนะครับ ดังนั้น invest แปลว่าลงทุน investment ก็แปลว่าการลงทุนครับ ต่อไปครับ นี่ก็ง่ายเลยใช่ไหมครับ ถ้าคำที่มันลงท้ายด้วย ment เนี่ยนะครับ เราจะเดาได้ทันทีครับ management มันก็มาจากคำว่า manage ที่แปลว่าจัดการที่แปลว่าบริหารนะครับ management ก็แปลว่าการจัดการการบริหารนั่นเองครับคำต่อไปครับ purity purity คำนี้ครับ เดาซิรากศัพท์มาจากคำว่า pure นั่นเองนะครับ pure นะครับ p u r e เขา drop e ออกแล้วเติม it ลงไปครับ มาคราวนี้ก็มาถึงสไลด์สุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราจะมาเช็ค these words กันนะครับ ว่าคำใดนะที่มันไม่ปรากฏอยู่ใน dictionary ครับ อาจจะมีหรืออาจจะไม่มีก็ได้ครับ ดังนั้นเมื่อเราเรียนมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ก็อยากจะให้ลองเปิดคำศัพท์ดูตามผมดูนะครับว่า เอ๊ะ มันมีไหม ถ้ามันมีความหมายนั่นแปลว่ามีครับคำที่หนึ่งครับ segment มีไหมครับคำว่า segment ในที่นี้หมายถึงกลุ่มก้อนแบ่งเป็นส่วนนะครับ segment นะครับ มีนะครับคำนี้คำต่อไปครับ ailment คำนี้หลายคนอาจจะไม่คุ้นตาใช่ไหมลองดูซิมีไหมคำนี้นะครับคำว่า ailment แปลว่า อาการเจ็บป่วยครับคำนี้ก็มีใน dictionary เช่นเดียวกันครับ ต่อไปครับ testament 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 ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นในเชิงของศาสนาคริสต์นะครับ ก็จะหมายถึงพันธสัญญาที่มีต่อมนุษย์กับพระเจ้านะครับ พระเจ้ากับมนุษย์เนี่ยมีพันธสัญญาต่อกัน เราเรียกสิ่งนั้นว่า testament แต่ถ้าเกิดว่าเป็นความหมายโดยทั่วไปนะครับ testament ในที่นี้อาจจะหมายถึงพินัยกรรมก็ได้ครับคำนี้ก็มีใน dictionary เช่นเดียวกันครับ ต่อไปครับ commencement commencement ตัวนี้มีการเติม ment เข้ามา แสดงว่ามันน่าจะมีไหม เมื่อเราเปิดดูแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่าคำว่า commence มันมีความหมายว่า begin นะครับ หรือว่า start นะครับ ก็คือเริ่มต้นนั่นเองนะครับ ดังนั้นคำว่า commencement ก็จะแปลว่าการเริ่มต้นครับ ต่อไปครับ Experiment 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 ตัวนี้ลองเปิดดูซิ หลายคนรู้แล้วว่ามันมีความหมายใช่ไหมเมื่อเปิดดูแล้วเราจะรู้ว่าเฮ้ยคำนี้มันเป็น verb ด้วยก็ได้นะครับ และเป็นคำนามก็ได้ ถ้าเป็น verb แปลว่า ทดลองนะครับ ถ้าเป็นคำนามก็จะแปลว่าการทดลองเนี่ยอยู่ในรูปเดียวกันเลยนะครับ จะไปตัด ment ออกไม่ได้นะ เพราะว่า experiment ก็คือเป็น root ของมันเองด้วยนะครับ เอาละจบแล้วนะครับสำหรับคลิปภาษาอังกฤษดิ้นได้ EP ที่ 5 นี้นะครับ ก็หวังว่าเราจะได้เพิ่มเติมชุดความรู้เข้าไป ค่อยๆ สะสมชุดความรู้เข้าไปนะครับ มันจะทำให้เราสังเกตคำศัพท์ได้ง่ายขึ้นครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่าเรามีคลิปสอนใหม่ๆ มาในตอนไหนครับ สวัสดีครับ